อย่าพึ่งให้ฝนมันตกธรรมชาติจะเพิ่งมานะครับขออีกสักสองชั่วโมงขออีกสักหนึ่งชั่วโมงแม่บอกวางก็ล่อน้ำเปียกแล้วแม่พอหมอขึ้นหมวกกันน็อกเลยเออไปไปหางหมองป่วงไปเพชรยังไงเพชรเพชรมึงยิ้มบ้างดิวะไอ้ห่ามึงมึงเตะตะกร้อมึงคิดอะไรมึงอยู่นักหนาวะ เออแต่เรื่องมาแล้วไปแล้วตั้งหลายปีแล้วเออหลีกเลยก็ไม่มีไปอะไรสิบ เออ มีอะไรก็พูดแล้ว เตะไว้เตะไปอ่า เอาละเว้ยแต่ยี่สิบเจ็ดสามศูนย์บรรลัยละมึงดูอยู่มืออย่าเข้าไปยุ่งอย่าเข้าไปยุ่งว่าปีนี้มีโค้งด้วย เออดูเข้าไป เออพันหลามยี่สิบไปก่อนเออตั้งดูแลดูแลดูแล ไอ้ห่า มันกินอะไรมาวะมึงแบ่งมึงแบ่งสักห้าเซนให้หัวหน้าหน่อยกูได้ไหมวะเออข้างหลังไปนี่ยี่สิบเบอร์หกเบอร์หกข้างหลังเอาแล้วเว้ยจะแปดแล้ว